ครับผมช่างแซมนะครับ วันนี้ผมจะบอกวิธีการลน ชิ้นงานใหญ่ๆนะครับ โดยการลนด้วยเตาแก๊สนะครับ เพราะว่ามันใหญ่จริงๆอะครับ เราก็ลนไปเลยครับ มันเป็นเตาแก๊สอินฟราเรดนะครับมันก็เลยให้ความร้อนได้ดีนะครับ ลนจนกว่าแบบจะนิ่มนะครับเดี๋ยวเราตัดผ้าไปตอน กดฝาเลยนะครับ ใส่สีร้อนนะครับเราก็ วางไปเลยนะครับ แล้วเราก็กด ผมจะใช้เข่าช่วยกดประคองไปด้วยนะครับ เรากด แบบกดสดครับไม่ใช้ลมดันหรือไม่ใช้ พวกน้ำยาดันนะครับกด แบบนี้ไปก่อนเลยนะครับแล้วเราค่อยไปดันผ้าเอาครับ เนี่ยครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ บล็อกตัวเมียเนี่ยผมจะใช้6มิลนะครับบล็อกตัวผู้นี้จะใช้12มิลนะครับผม แล้วก็ จะใช้ผ้าดันเอาอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ กดเป็นแบบนี้นะครับเราก็ต้องเอา ตัวฝาหน้าเนี่ยครับไป ลนความร้อนนะครับ ให้เกิดความร้อนแล้วเราจะใช้ผ้าดันเอาครับ ลนไปเลยครับ แล้วเราเอาผ้าดันเลยครับ อันนี้ครับเห็นไหมครับจะโป่งแล้วนะครับ อันนี้ก็จะโป่งแล้วนะครับ อันนี้ก็จะโป่งนะครับแผ่นที่จักได้การปั๊มนะครับ จะประมาณนี้นะครับ